สวัสดีครับ ป่นบะเขือครับผมพี่น้องมื้อนี้ บ่าวอ้วนป่นบะเขือสู่พี่สู่น้องกินครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปเลยครับหอมกระเทียมเทา ไปครับผม ครก โอเคครับ นี่ครับผมแกะปลาทูเปิดเตรียมตัวโขกหัวบ่าวอ้วนไปแล้วทิมนะครับผมบ่าวอ้วนจะมา ผักผักผักใส่จังมันแสบมันนัวครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม พริกก็ได้ที่แล้วครับผม ปลาทูเขาก็แกะแล้วหัวเขาก็ซับใส่ได้เลยพี่น้องมันจะได้นัวๆแซ่บๆครับใส่ลงไปเลยครับ โขกให้เข้ากันแล้วครับ ปรุงจังหน่อยนะพี่น้องนะ แน่นๆเลยครับเนื้อปลาทู แซ่บๆครับ เอาขวัญมันออกเลยครับพี่น้อง ง่ายครับมันมันเปื่อยแล้วครับแกะง่ายครับ ขวัญมันบ่ถิ่มกันเลยแล้วถิ่มกันเลยนะครับพี่น้องเอาไปเจียวก็ได้ กินได้นะครับขวัญมะเขือ ขออนุญาตใส่มือนะครับผม โอ้ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ โอเคครับ ครับผมพี่น้อง ส่วนหนึ่งเบาหวานก็จะเอาไว้จะไปจานแจ่วป่นนะครับผมเพราะว่าปลาทูปลาทูมันหลายครับ ส่วนมะเขือนะครับผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง มาดูพี่น้อง โอ้โห แซ่บๆครับ เรียบร้อยพี่น้อง เอาขั้นตอนการปรุงนะครับพี่น้องเด้อ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าไปจักหน่อยนะครับเด้อเขาต้มไว้แล้ว เพิ่มความนัวครับพี่น้อง ผงนัว น้ำปลาสักนิดนึง เรียบร้อยครับต้นหอมผักชีครับ ใบสะระแหน่พี่น้อง ลุยสวนครับมื้อนี้ คลุกคลิกคลุกคลิกครับบ่ได้ป่นแบบบ่ได้แห้งมากครับผม คลุกคลิกคลุกคลิกครับ หอมหอมนะครับ หอมสมุนไพรหอมเครื่องเคียงหอมปลาทูทอด หอมหมดทุกอย่างครับพี่น้องหอมหอดปลาแดก ขออนุญาตชิมด้วยพี่น้องนะ อืม แซ่บครับ เอาเลยครับ ซุปบะเขือหรือว่าป่นบะเขือของบ่าวอ้วนกัดเส้นเลยเด้อพี่น้อง หน้าตาเป็นตารับประทานเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องมาเดี๋ยวบ่าวอ้วนจะชิมให้ดูนะครับพี่น้อง ควันทั้งกับได้ทิมนะครับพี่น้องนี่ความนี่ควันนี่ก็แจ่วได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดนะครับเก็บไว้แจ่วก็ได้นะครับ ผู้ใดบ่มักก็เอาทิมนะครับ บ่ว่ากันมาครับ อือหือ สุดยอดครับ มาครับแซ่บๆก็บ่าวอ้วนครับขออนุญาตกินได้เลยนะพี่น้องเด้อขออนุญาตกินนะครับ เรียบร้อยครับป่นมะเขือมื้อนี้ครับสวนหลังบ้าน แจ่วบักผักกันจ้องครับพี่น้อง ครับแซ่บๆครับอื้อหือ อื้อหือ บักลีนท่าครับผักอีกา ต่วยลงไปพี่น้องต่วยลงไป แซ่บๆครับพี่น้อง อือ หอมปลาทู หอมเครื่องเคียงหอมใบสะระแหน่ แซ่บกลมกล่อมน้ำปลาร้าพร้อม อือ แซ่บอยู่ครับ ลองปนกินเองนะครับเด้อพี่น้องแซ่บๆครับ อืม คำใหญ่ๆครับตอนพี่ตอนน้อง ขออภัยคนกินคำหน่อยด้วยครับเด้อขออภัยด้วยครับ อืม ยอดบักกอกคือครับ ม้วนเข้าไปครับพี่น้อง อือหือ นี่ครับมี เนื้อปลาทูนำนะครับเนี่ยอือหือหอมๆอือหือ แซ่บครับมันนี่ บ่าวอ้วนบอกว่ารับประกันว่าแซ่บ ปิดท้ายจังหน่อยครับผมพี่น้อง จะได้เอิ่นหมูก็กินข้าวเขาอยากใส่มือด้วยพี่น้องเด้อ มันได้อรรถรสได้รสชาติดีครับ อือหือ อือหือ ยังเหลืออีกถ้วยหนึ่งนะครับ แบ่งไว้เขาอยู่ ตอนนี้ บ่าวอ้วนไว้ทำคลิป เลยใช้มือคนเดียวได้ไม่เป็นไร ทานให้หมดกินให้หมดครับ มาพี่น้องแซ่บๆครับ อือหือ อ้าว สมมาพักควรแล้วพี่น้อง คนบอกเสือแซ่บๆครับ ขอบคุณที่ รับดูรับชมให้กำลังใจบ่าวอ้วนนะครับผม ถ้าชอบคลิปบ่าวอ้วนก็ ขอใจให้แน่ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอบคุณนะครับผม